ในโลกที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดปี อุณหภูมิที่สามารถลดลงจนติดลบเกิน 40 องศา ลมเหนือที่แรงพัดจนไม่มีต้นไม้ใดเติบโตได้ สิ่งเดียวที่ได้ยินคือเสียงหิมะกระทบพื้น และเสียงหัวใจของมนุษย์ที่ยังคงเต้นอยู่ ในดินแดนที่ไม่มีฤดูร้อนอย่างแท้จริงณที่แห่งนี้กลับมีผู้คนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่มานานหลายพันปี พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงอยู่รอด แต่ยังอยู่ได้อย่างมีศิลปะ ท่ามกลางความหนาวสุดขั้ว นี่คือเรื่องราวของชาวอินุอิต ชนพื้นเมืองแห่งขั้วโลกเหนือ ผู้สืบทอดภูมิปัญญาแห่งการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และหัวใจที่อบอุ่นที่สุด ท่ามกลางโลกที่เยือกแข็งที่สุด ชาวอินุอิตกระจายตัวอยู่ในดินแดนอาร์กติก ตั้งแต่ตอนเหนือของแคนาดา กรีนแลนด์ อลาสก้า ไปจนถึงขอบไซบีเรียของรัสเซีย พื้นที่ที่ดวงอาทิตย์แทบไม่ขึ้นเลยในฤดูหนาว และไม่ตกดินเลยในฤดูร้อน ผืนดินส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งและทุนด้า ไม่มีป่า ไม่มีการเกษตร ไม่มีฟาร์ม แต่กลับมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ปรับตัวอยู่ได้ แมวน้ำ วาฬขั้วโลก ปลาน้ำแข็ง และนกทะเลนับพันชนิด ในโลกที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้มนุษย์อยู่ได้ พวกเขากลับสร้างวัฒนธรรมแห่งการอยู่ร่วมกับสิ่งนี้อย่างงดงาม บรรพบุรุษของชาวอินุอิตเชื่อกันว่าอพยพมาจากแถบไซบีเรียเมื่อราว 4,000 ปีก่อน พวกเขาค่อยๆเดินทางข้ามน้ำแข็งและช่องแคบแบริ่ง เข้าสู่พื้นที่ที่ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความหนาวเย็นเยือก ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีโลหะ ไม่มีไม้ แต่พวกเขาใช้ทุกสิ่งที่ธรรมชาติให้มา กระดูกสัตว์ ขนแมวน้ำ และหิมะ สร้างบ้าน สร้างเครื่องมือ และสร้างชีวิต คำว่าอินุอิตหมายถึงผู้คน และพวกเขาเรียกตนเองเช่นนั้น เพราะในโลกอันโหดร้ายนี้ การเป็นมนุษย์คือสิ่งเดียวที่ต้องรักษาไว้ ชีวิตของชาวอินุอิตไม่ได้วัดจากความสะดวกสบาย แต่จากความสามารถในการปรับตัว ในอดีตพวกเขาสร้างบ้านน้ำแข็งที่เรียกว่าอิกลู ซึ่งภายนอกอาจจะดูหนาวเหน็บ แต่ภายในกลับอบอุ่นพอที่จะทำให้อุณหภูมิสูงเกือบ0 องศา จากเพียงความร้อนของร่างกายและตะเกียงไขมันแมวน้ำ พวกเขาใช้เสื้อผ้าทำจากหนังและขนสัตว์หนา เดินทางด้วยสุนัขลากเลื่อนหรือเรือคายัก และออกล่าแมวน้ำ ปลาวาฬ และกวางเรนเดียร์ ซึ่งไม่เพียงเพื่ออาหาร แต่คือการดำรงชีวิต ทุกครั้งที่พวกเขาฆ่าสัตว์ พวกเขาจะกล่าวคำขอบคุณ เพราะเชื่อว่าทุกชีวิตบนโลกใบนี้เชื่อมโยงกัน มนุษย์ไม่ได้เหนือกว่าสัตว์ แต่เป็นเพื่อนร่วมโลกบนผืนน้ำแข็งเดียวกัน และในคืนหนึ่งเมื่อท้องฟ้าเหนือขั้วโลกสาดแสงสีเขียวระยิบระยับ ชาวอินุอิตจะเงียบและแหงนหน้ามอง เพราะสำหรับพวกเขาแสงเหนือไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์แต่มันคือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่กลับมาเต้นรำบนท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยง ระหว่างชีวิตและความตาย ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ และระหว่างมนุษย์กับโลกที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน ปัจจุบันมีชาวอินุอิตราว 180,000 คนถึง 200,000 คนทั่วโลก ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแคนาดา โดยเฉพาะในเขตนูนาเวิร์ดซึ่งเป็นดินแดนที่ชาวอินุอิตมีสิทธิปกครองตนเอง พวกเขายังคงรักษาวิถีดั้งเดิมไว้อย่างน่าทึ่ง แม้จะมีไฟฟ้า โรงเรียน หรืออินเทอร์เน็ต แต่หลายครอบครัวยังออกล่าสัตว์ตามฤดูกาล ยังมีการสอนภาษาท้องถิ่น และเล่าเรื่องผ่านเพลงพื้นบ้าน เด็กๆยังเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดบนหิมะ รู้จักการอ่านทิศทางจากลม และรู้ว่าเมื่อไหร่น้ำแข็งจะบางจนไม่ปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงวัฒนธรรม แต่มันคือ DNA แห่งการอยู่รอดของมนุษย์ในโลกสุดขั้ว อาหารของชาวอินุอิตไม่เหมือนใครในโลก เพราะมันเต็มไปด้วยโปรตีนและไขมันจากสัตว์ทะเล เนื้อแมวน้ำ ปลาแซลมอน วาฬ และนกทะเล คือแหล่งพลังงานสำคัญที่ทำให้พวกเขาอบอุ่น แม้บางอย่างจะถูกกินแบบดิบๆ แต่ก็ให้สารอาหารครบถ้วน และวิทยาศาสตร์ยังพบว่าชาวอินุอิตมีระบบเผาผลาญเฉพาะตัว ที่ช่วยให้ร่างกายทนต่อความหนาว และย่อยไขมันได้ดีกว่ามนุษย์ทั่วไป นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เฉพาะกับผู้ที่เลือกอยู่ในที่ที่มนุษย์ส่วนใหญ่หนี สิ่งที่ทำให้ชาวอินุอิตน่าหลงใหลไม่ใช่แค่ความกล้าในการอยู่ในพื้นที่ที่หนาวสุดขั้ว แต่คือความอบอุ่นในหัวใจ พวกเขายิ้มง่าย รักเสียงหัวเราะ และมีชีวิตครอบครัวอันแน่นแฟ้น เมื่อฤดูหนาวมาถึง พวกเขาจะรวมกลุ่มกันร้องเพลง เต้นรำ และเล่าเรื่อง ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากการได้มีอยู่ด้วยกัน และนั่นคือเสน่ห์สูงสุดของพวกเขา การใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่มีความหมาย ในโลกที่ไม่มีแสงแดด แต่เต็มไปด้วยแสงจากหัวใจมนุษย์ วันนี้ชาวอินุอิตกำลังเผชิญภัยใหม่ที่ไม่ใช่ความหนาว แต่มาจากภาวะโลกร้อน น้ำแข็งละลายเร็วกว่าที่เคย เส้นทางล่าสัตว์ที่เคยปลอดภัย กลายเป็นกับดัก บางครอบครัวต้องย้ายถิ่น เพราะหมู่บ้านเริ่มถูกกลืนโดยทะเล แต่นั่นไม่ได้ทำให้พวกเขายอมแพ้ หลายชุมชนเริ่มรวมตัวกันเก็บข้อมูลสิ่งแวดล้อม ทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ และเปิดโลกให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นคุณค่าของตนเอง พวกเขาอาจไม่มีตึกสูงหรือไฟนีออน แต่มีปัญญาแห่งการอยู่รอดที่อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับมนุษย์ทั้งโลกในอนาคต ท่ามกลางความหนาวเหน็บของขั้วโลกเหนือมีเสียงหัวเราะเสียงเด็กวิ่งบนหิมะและควันไฟจากกระท่อมเล็กๆที่ยังคงลอยขึ้นฟ้า นั่นคือสัญญาณแห่งชีวิต ชีวิตของผู้คนที่เลือกจะอยู่แม้โลกไม่อำนวย ชีวิตของผู้ที่เข้าใจว่าความอบอุ่นที่แท้จริงไม่ได้มาจากไฟหรือเครื่องทำความร้อน แต่มาจากหัวใจของมนุษย์ที่ยังรักยังเชื่อและยังยิ้มได้แม้อยู่ในดินแดนที่หนาวที่สุดในโลก และนี่คือเรื่องราวของชาวอินุอิตผู้คนที่อยู่ได้ในความหนาวสุดขั้วของโลก หนึ่งในปริศนาแห่งธรรมชาติที่ไม่ได้อยู่บนผืนน้ำแข็งแต่อยู่ในหัวใจของมนุษย์ทุกคน หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆธรรมชาติสุดขั้วและวิถีชีวิตที่น่าเรียนรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติไว้เลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์เพื่อที่เราจะได้ออกไปค้นหาธรรมชาติที่กระซิบรอให้เราออกไปค้นพบไปพร้อมๆกันครับ